ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ แทนแทน
อยู่ข้างล่างแหละมันไม่ค่อยอยู่ข้างบน
พี่ขอใช้ไฟข้างใน
ไม่ได้ชาร์จให้ด้วย
พี่ พร้อมนะ
พร้อมวิ่งนะ
พร้อมวิ่งพร้อมวิ่งเสมอ
นี่ เดี๋ยวนี้ออกไหม
เนี่ยอาจจะไปทางนี้ก็ได้ตู้เนี้ย แล้วก็ค่อยเอาชิ้นนะ
เอาเลยค่อยๆเอาคือ ไม่มีไม่มี พี่ช่วยมอง
อยู่ยันได้อยู่ฝั่งนี้แหละ
เอาเอาทีละข้างเลยครับพี่สองสองข้างอันตราย
เอานี้ออกก่อนเลยไหม
แหวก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 
เจอแล้วนะครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวกูบ้วย พี่พี่พี่จับไปใช่นะให้ให้ให้มันน้องกันคีบตัว พี่พี่พี่เอาเข้าใกล้พี่
ครับ
พี่เอาแสงมาโดนโดนตามัน
อ๋อ
นี่ให้มันพี่
ดำมึงคีบตัวอยู่ไหม
เออผมคีบตัวว่าผมคีบตัวไฟฟ้า
เอ้ยไอ้ดำ
ได้แล้วนะครับ
ดึงดึงเบาๆ เรื่อยเรื่อยเรื่อย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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 
คูแล้วคูแล้ว
มึงมึงรอก่อนมึงรอก่อนมึงรอก่อน
เพราะว่าคนถ้าขี้ขวดเราดึงออกเลยไม่ให้ให้
คีบมันจะอยู่ไหมมันใหญ่อยู่นะ
แต่ว่าต้อง
มันสู้นะเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มันฉก
แต่ว่ามันต้องค่อยๆขยับอ่ะ
ดูดู เฮ้ย
นี่หัวทางนี้
แป๊บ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 
หัวอยู่นี่
หัวทางนี้
ไม่เห็นบอกกู อ่ะคีบอยู่นะ
คีบเลย ได้แล้ว
พี่ขอ
ปล่อยไปก่อนนะ
เฮ้ยอยู่เฉย เอาไปไป
โอเคโอเค
ปล่อย
ครับครับ ปล่อยก่อนเลยนะ
ปล่อยเลย ไปสอบไหมพี่
กระสอบเลย
เนาะ
เดี๋ยวถ่ายชัดๆนะถ่ายขอถ่ายนะครับ
ตัวเล็ก
ขอถ่าย
เสร็จตัวเล็กก็ตัวเบลเลอร์เลย
อืม โอ้มันกัดตัวเองอะ นี่ครับมูลที่วัดกุยนะครับ มาจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ เกาะประมาณเมตรครึ่งนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกก็ระวังหน่อยนะครับ อ้วนเลย
น่าจะหนีข้างหลังเรา
ใช่ผมถ่ายที่ด้านหลังบ้านเมื่อวานด้วยแหละ
อืม
ถ่ายดินมันน่าจะ
หลังมันแหละ
นั่นมาใช่ใช่ เมื่อวานเห็นลูกงงลูกงูด้วยที่ว่า
อืม
ถ่าย
เดี๋ยวต้องเอาผ้ายัดไอ้นั่น